สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยว Koh Sichang ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาแต่งหน้าบนรถกันก่อนเพราะว่าทริปนี้เป็นทริปที่เร่งรีบมาก ตาใต้ตา ดัดเลย ตาเราต้องปัง คนตาปังปัง ดูระหว่างสองตานี้ ตามาตามา แก้มมาค่ะ แก้มมาเป็นตูดลิง กดปุ๊บหลุดออกมา ว้าว จริงจริงจริงขอ โอเค เจอกันที่ ท่าเรือบาย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนเรือที่จะไป Koh Sichang กันแล้ว ตอนนี้นะคะ อีกสักพักหนึ่งเราก็จะออกไปเที่ยว Koh Sichang กันแล้ว โอเคถึงแล้ว ตอนนี้นะคะ มิ้นกับน้องแนนพาทุกคนมาที่ ยอดพระจุลจอมเกล้า ซึ่ง Koh Sichang นะคะนี่สาระมีทั้งหมด สิบสอง กิโลเมตร และนี่นะคะคือ สิ่งที่มิ้นบอกไปก็คือ ยอดพระจุลจอมเกล้านั่นเอง นี่คือจุดที่ใช่ จะให้คนอื่น แล้ว ต่อ ไหนเนี่ยคะ